สวัสดี เอฟ ซี ลูกค้าจ๊ะจ๋านะคะ ทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้พบกับน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด เอ อีกแล้วนะคะ มื้อนี้อยู่โกดังสามอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ มื้อนี้พามาเบิง รถอีโคคาร์เข้าใหม่ที่เรียงรายกันนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าของน้องจ๊ะจ๋านี่นะคะ เป็นรถสภาพเพิ่งลงเทรลเลอร์มาเลยนะคะ ราคายังบ่ทันมาเลยนะคะ พี่น้องมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋ากับจิพาลูกค้ามาเบิงรถสภาพเดิมๆเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อ่ากำลังมองหาและก็ตั้งตารอคอยรถเก๋งนะคะ ราคาถูกเป็นโอกอีโคคาร์แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋ากับพามาเบิ่งแล้วนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวอ่าส่วนรายละเอียดนะคะ และราคานี่นะคะน้องจ๊ะจ๋าจะ อ่าอธิบายให้ฟังทีหลังนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ราคารถยังบ่ลงมานะคะ เพราะว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะ ต้องรอราคานะคะ แอบพุบลงอ่าในตารางข้อมูลนะคะ แต่น้องจ๊ะจ๋าจะให้เบิ่งรายละเอียดความเดิมความสวยของรถนะคะ สภาพใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ อย่างเช่นคันนี้เลยนะคะ เป็น โตโยต้า วีออสนะคะ เป็นรุ่น Gen สาม นั่นเองนะคะ ลูกค้าเป็นปี สองพันสิบหก ค่ะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยพี่น้องนะคะ ใส่แม็กซิ่งมาเรียบร้อยนะคะ เป็นสีเทานะเออ่าสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ สภาพรถสวยเดิมทั้งคันเลยนะคะ พี่น้องยังบ่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ นี่คือสภาพรถเดิมๆนะคะ ใส่ท่อปลายสิ่งมาเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะได้เก็บสีนะคะ นิดนึงนะคะ พี่น้องนะคะอ่าสัญลักษณ์โตโยต้าข้างหลังวีออสนะคะ ทะเบียนนะคะ เป็นทะเบียนสมุทรสงครามนะคะ พี่น้องรถคันนี้นะคะรอโอนย้ายมาเป็นทะเบียนกรุงเทพค่ะ นะคะ อันนี้คือสภาพรถเดิมๆเพิ่งเข้านะคะ พี่น้องรอราคานะคะ ราคายังบ่มา แต่บอกไว้เลยว่าคันนี้ผ่อนบ่เกิน หกพัน แน่นอน นะคะคันนี้ผ่อนบ่เกิน หกพัน แน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ แต่รอราคาตัวจริงอีกทีนึงนะคะ แล้วก็คันถัดมานะคะ สีแดงๆนะคะ เป็นนิสสันอเมร่านะคะ น่าจะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ อ่าคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้าจนสองพันยี่สิบ นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง e Sport Tech นะคะสำหรับอ่าสีแดงๆสวยๆแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเริ่มนะคะ หายากเพราะว่าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะค่อนข้างจะขายดีนะคะ มากี่คันบ่เคยพอนะคะ อ่าตอบสนองลูกค้าแทบจะบ่ทันเลยเพราะว่าเป็นรถค่อนข้างขายดี เพราะว่าราคาถูกนะคะ ราคาถูกเพราะว่าเป็นรถสภาพป้ายแดงแต่ว่ารถอ่าราคารถนะคะลดลงมานะคะอ่าจากมือหนึ่งมาเป็นมือสองเนี่ยเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สามแสน กลางๆประมาณนี้นะคะ เพราะว่ารอราคายืนยันมาจากอ่า เจ้านายก่อนนะคะ อันนี้คือให้เบิ่งรถสภาพเดิม สัญลักษณ์นะคะ e Sport Tech นะคะ Sport Tech นะคะก็คือนะคะรุ่นของเขานั่นเองนะคะของนิสสันอเมร่านะคะก็จะมีอ่าเซ็นเซอร์นะคะด้านหลัง นะคะติดมาให้เรียบร้อยสภาพสวยเดิมใหม่ทั้งคันคันนี้ได้เก็บ สีนิดนึงนะคะ จะจะมี รอยนะคะถลอกตรงนี้ อันนี้ต้องทำการเจ็ดสีหน่อยหนึ่งแต่บอกได้เลยว่ารถทุกคันที่บริษัทเพชรยนต์รับเขานะคะบ่มีรถอ่าชนหนักแน่นอนนะ ลูกค้าได้สภาพรถสวยเดิมๆแน่นอน คันถัดมานะคะ ลูกค้าคันถัดมาเป็น Suzuki Swift นะคะ ดูจากโฉมแล้วนะคะ เดี๋ยวสักครู่รถพึ่งเขามาใหม่นะคะน้องจ๊ะจ๋าท่านบ่ยังบ่ท่านเห็นรายละเอียดรถเลยนะคะอ่าคันนี้นะคะเป็น Suzuki Swift นะคะ ปี ปี เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะแจ้งรายละเอียดที่หนึ่งนะคะ ราคาก็ยังบ่ทันมานะคะ เดี๋ยวรายละเอียดก็บ่ทันลงนะคะน้องจ๊ะจ๋าคาดว่าเดาน่าจะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ น่าจะเป็นปี สองพันสิบเก้า เบิ่งจากโฉมแล้วนะคะติดสเกิร์ตมารอบคันนะคะน้องจ๊ะจ๋าต้องขออภัยจริงๆนะคะ เพราะว่ารถพึ่งลงนะคะ รายละเอียดต่างๆ รายละเอียดอื่นยังบ่ทันละมีเข้ามานะคะน้องจ๊ะจ๋ากะอ่าให้เบิ่งสภาพรายละเอียดคร่าวๆว่าความเดิมความสวยของรถนะคะ จะประมาณไหนเนาะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวเป็นรายคันให้เบิ่งเลยนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามนะคะ หลังจากเห็นคลิปนี้ได้นะคะ เป็น Suzuki Swift โอ้โหแต่งรอบคันสีขาวสวยมากๆเลยนะคะ ใครชอบนะคะ ในดีไซน์คล้ายๆ Mini Cooper นะคะ แต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ มีทอคูนะคะ ทอหลอกหนึ่งทอนะคะ อ่า สภาพเดิมๆแต่ว่าเป็นล้อกระทะอยู่นะคะบ่ทันเป็นล้อแม็กนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋าเคยรีวิวลงไปแล้วนะคะคันนี้ติดจองแล้วเนาะรอเก็บรายละเอียดแล้วก็รอลูกค้ารับรถค่ะสำหรับคันนี้อ่ะเราจะข้ามไปเลยสำหรับคันนี้มีเจ้าของแล้วเนาะแล้วก็คันนี้นะคะคันนี้ก็เป็นอ่าปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ สีแดงเช่นกันค่ะ เป็นทะเบียนขอนแก่นเนาะกะราคากะอยู่ที่ประมาณ สามแสน กลางๆประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเป็นค่อนข้างปีใหม่นะคะลูกค้านะคะค่อนข้างจะเป็นรถปีใหม่อยู่แล้วก็สภาพสวยเดิมสีแดงมาเท่าไหร่นะคะ บอกตรงๆเลยว่าขายดีมากๆขายดีอีหลีนะคะ ลูกค้าคนไหนที่ต้องการแล้วก็ชอบสีแดงนะคะ มาแล้วนะคะ ลูกค้านี่น้องจ๊ะจ๋าฝากรีวิวให้เบิ่งเลยเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะน้องจ๊ะจ๋าฝากรีวิวให้เบิ่งให้ลูกค้าและ เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋านี่นะคะ เห็นรถคันนี้นะคะแล้วก็ฝากตัดสินใจมาซื้อโทรมาถามก่อนเพราะว่าบ่ต้องยากนะคะ ที่จะได้รถสภาพแบบนี้ไปเลยเพราะว่าเฮาจึงมีการเก็บรายละเอียดให้อีกทีนึงนะคะ สภาพค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าส่วนการจัดไฟแนนซ์นะคะ โทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะ ลูกค้าโทรมาสอบถามกันก่อนนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่าแล้วก็ส่วนคันนี้นะคะ โอ้โห สวยมากๆเลยนะคะ สีดำนะคะ สีดำคันนี้เป็น Toyota Vios นะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ ลูกค้าเป็นตัว J นะคะ ได้เบาะหนังสีดำนะคะ ติดสเกิร์ตรอบคันลูกค้านะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น นะคะ สามแสนหกหมื่น นะคะคันนี้บอกเลยเลยว่าสวยนะคะผ่อน หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง โอ้โหติดสเกิร์ตรอบคันนะคะ พี่น้องอ่ารอราคารอรายละเอียดเดี๋ยว ถ้ารถอ่าช่องเซ็ตนะคะน้องจ๊ะจ๋าถ้าท่านนะคะถ้าท่านเซลล์ท่านอื่นน้องจ๊ะจ๋าจะมารีวิวตอนเก็บรายละเอียดแล้วอีกที่หนึ่งนะคะ แต่มือนี้มารีวิวให้เบิ่งความเดิมนะคะ เป็นสต็อกรถอ่า รถอ่าอย่างอีโกคานะคะสไตล์อีโกคาเขามาใหม่โอ้สวยพี่น้องสวยสวยใครที่เห็นแล้วก็อยากได้นะคะฝากโทรมาถามเลยนะคะ พี่น้อง เพราะว่าค่อนข้างจะมาไวไปไวนะคะรถอีโกคาราคาประหยัดแบบนี้นะคะสวยเดิมทั้งคันนะคะ ราคาน่ารักจัดไฟแนนซ์กันได้เต็มนะคะใครติดแบล็คลิสต์อยู่ก็สามารถซื้อได้นะคะ แต่ต้องมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนิดนึงนะคะก็โทรมาสอบถามกันได้ก่อนนะคะอ่าแล้วก็ท่านถัดมานะคะอ่านี่อันนี้เป็นนิสสันมัดสีแดงนะคะ ค่อนข้างจะขายดีนะคะเพราะว่าเป็นสีแข็งสีแดงสีเขียว สีดำสีน้ำเงินนะคะ ต่อให้มากี่คันนะคะกะหมดทันทีนะคะ ไวมากๆเลย แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นซูซูกิอ๋อขอโทษค่ะ เป็น Honda Civic นะคะ เอฟ ซี นั่นเองนะคะคันนี้นะคะโฉมปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่รอเก็บรายละเอียดค่ะพี่น้อง สวยเดิมทั้งคันนะคะ รอเจ้าของอยู่ค่ะ รอเก็บรายละเอียดนะคันนี้ก็อยู่ที่ประมาณนะคะ ประมาณหกแสนต้นๆนะคะหกแสนต้นๆค่ะ ราคาคันนี้นะคะ เพราะว่าที่น้องจ๊ะจ๋าคร่าวๆประมาณก็เพราะว่าราคาจากบอสนะคะ ยังบ่ลงมาเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวอ่าน้องใจเย็นๆนะคะน้องจ๊ะจ๋าจีบอกราคาอีกทีนึงนะคะ ส่วนคันนี้ลูกค้าโอ้โห สีดำนะคะนิสสันนิมิล่าอีสปอร์ตเทคสีดำนะคะ ในยางบริดจสโตนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะใหม่ๆเลยนะคะ รอบคันนี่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 นะคะนี่คันนี้ก็สวยเช่นกันนะคะ รอราคาเช่นกันค่ะ สวยเดิมทั้งคันน้องจ๊ะจ๋ากับพาลูกค้ามาเบิงนะคะ มาเบิงรีวิว เพราะว่าอ่าอย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ เอฟ ซี ที่อ่าติดตามรถกระบะราคาถูกของน้องจ๊ะจ๋าอยู่นะคะน้องจ๊ะจ๋าก็ทยอยรีวิวให้เบิงนะคะ ตามอ่าตามรถที่เขามานะคะขันเขามาไว้น้องจ๊ะจ๋าก็รีวิวให้เบิงอ่าตามสภาพเดิมๆนะคะ ถ้าอยากเบิงสภาพที่อ่าที่ช่วงเซ็ตนะคะก็เขาไปสามารถนะคะ เบิงในเพจได้หรือว่าเขามาเบิงในไลน์ในอ่าโทรหาจ๊ะจ๋าได้โดยตรงได้เลยนะคะ ลูกค้าบ่ต้องเกรงใจนะคะ สอบถามได้นะคะพร้อมตัดสินใจหรือสอบถามข้อมูลไว้เฉยๆนะคะ สามารถยินดีให้คำแนะนำลูกค้าทุกอาชีพนะคะ ทุกเพศทุกวัยนะคะน้องจ๊ะจ๋าสามารถอ่าพาลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ สามารถจัดได้ตั้งแต่อายุสิบเก้าปีนะคะน้องจ๊ะจ๋าเคยทำผ่านมาแล้วนะคะ ที่มาถึงอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ก็สามารถซื้อรถเช่าซื้อรถได้นะคะ ลูกค้าก็สอบถามเขามาได้ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะน้องจ๊ะจ๋ากับพาทัวร์อ่าอีโกคาอ่าอ่าสต็อกเก๋งอีโกคานะคะ เขามาให้เบิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หรือว่าถ้ารถคันไหนช่วงเสร็จแล้วน้องจ๊ะจ๋าจะมารีวิวรายคันให้เบิ่งนะคะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ